Love Compass ค่ะ คุณผู้ฟังคะพบกับดิฉันรวิวรรณจินดานะคะ รวมไปถึงครูอ้อยฐิตินาถ ณ พัทลุงกับ Love Compass ที่นี่ Love Radio หนึ่งศูนย์สี่จุดห้า นะคะ ทุกวันศุกร์ค่ะ สองทุ่มจนถึง สี่ทุ่ม เรามีรายการดีๆแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวดีๆ การจัดการกับชีวิตต่างๆ หรือว่าการจัดการกับปัญหาต่างๆ ทุกปัญหามีทางออกเสมอกับที่นี่ Love Compass นะคะ ไม่ว่าคุณจะฟังอยู่ที่ไหนก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะฟังทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอเรดิโอเอฟเอ็ม ดอท เน็ต หรือว่าจะฟังทางแอปพลิเคชันก็ได้ ติดตัวไปทุกที่เลยนะคะ รวมไปถึงคุณคุณสามารถติดต่อสื่อสารกัน ไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า สาม แปด หก เก้า เก้า ห้า หรือว่าจะส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่ แปด เจ็ด สี่ เจ็ด แปด เก้า รับรองว่าครูอ้อยได้เห็นทุกคำถามแล้วก็เดี๋ยวก่อนที่จะพบกับครูอ้อยฐิตินาถ ณ พัทลุงเจ้าของหนังสือเข็มทิศชีวิตเนี่ยนะคะ ที่จะมาตอบคำถามของคุณคุณทุกคำถามแล้วรวมไปถึงแขกรับเชิญที่จะมาเล่าเรื่องราวของเขาให้คุณฟังกันนะคะว่า ปัญหาที่เขาเจอเป็นยังไงแล้ววิธีการจัดการเป็นยังไงนะคะ และณปัจจุบันนี้มีชีวิตที่ดีขึ้นยังไง ก่อนที่จะไปพบกับเขาเหล่านั้นเนี่ยนะคะ ตอนช่วงนี้มีเพลงเพราะๆให้คุณฟังกันก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับครูอ้อยฐิตินาถ ณ พัทลุงนะคะ กลับเข้ามาสู่ช่วงนี้ของ Love Compass นะคะ ช่วงนี้แน่นอนค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ทุกๆท่านรอคอยนะคะ เพราะว่าครูอ้อยฐิตินาถ ณ พัทลุงนะคะ จะมาพร้อมกับแขกรับเชิญของครูด้วยนะคะ ว่าวันนี้จะเป็นเรื่องอะไร จะเป็นเรื่องที่ตรงกับเราไหม ดิฉันว่าตอนนี้ท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ คงเตรียมใจ เตรียมตัว และก็เตรียมหูไว้รอฟังนะคะ ตอนนี้ครูอ้อยนั่งอยู่ตรงนี้แล้ว สวัสดีค่ะครูคะ
ค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ครูอ้อย ฐิตินาถ ณ พัทลุง เข็มทิศชีวิตนะคะ ดีใจที่ได้มาเจอกับพวกเราทุกคนทุกคืนวันศุกร์นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
วันนี้เช่นเคยนะคะ ครูคะ นอกจากครูจะมีแขกรับเชิญแล้ว ครูจะตอบคำถาม คำถามที่ส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส ก่อนไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ มีหลายท่านนะคะ ฝากเรื่องราวไว้ว่า เอ่อ เป็นสาวออฟฟิศ แล้วก็เป็นคนทำงาน เป็นมนุษย์เงินเดือน ทำยังไงเราถึงจะมีชีวิตที่มั่งคั่งเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วใน เอส เอ็ม เอส เนี่ย มี บางท่านถามมาว่า ครูคะ ทำไมเราถึงรักคนที่มีเจ้าของตลอดเวลา เอ่อ เจอไม่ได้เลย เจอแล้วต้องรัก นี่เป็นคำถามที่เยอะหนาแน่นมากนะคะครูอ่านสักคำหนึ่งนะคะว่า
ค่ะ
ทำไมรักใครคนนั้นต้องมีเจ้าของตลอดล่ะคะครู หนูวนเวียนประทับใจ ผูกพัน รัก เจอเจ้าของตัวจริงหนูก็เศร้าตัดใจไม่จบสักที อีกท่านหนึ่งถามว่า ครูอ้อยคะ หนูรักคนมีเจ้าของตลอด ต้องตกเป็นเมียน้อยเขา หนูพยายามเลิกหลายครั้ง แต่เจอกี่คนก็ต้องเป็น ทั้งๆที่หนูจบการศึกษาดีหน้าที่การงานดีมาก ข้อแรกนะคะ ครูขอแนะนำว่าเมื่อไหร่ที่ก็ตามที่เราเริ่มรักคนมีเจ้าของอะค่ะ ให้เรากลับมาโฟกัสที่ความนับถือตัวเอง เช่น ถ้าเราทำงานอยู่อะค่ะ ทำงานของเราอะให้ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น ใจของมนุษย์อะค่ะ ต้องการการโฟกัสอย่างเข้มข้น สมมติว่าตอนนี้คุณมีความรู้สึกคิดถึงเขา ครูอยากจะบอกนะคะว่าความรู้สึกคิดถึงอะจริงๆแล้วอะคุณแค่ชอบในความรู้สึกที่ได้คิดถึง คุณมีความรู้สึก สุขใจกับความหวามหวามที่คุณได้นึกถึงใครบางคนแล้วก็รอคอยว่าเขาจะโทรหาเราหรือเปล่าเขาจะรักเราหรือเปล่าความรู้สึกหวามหวามเนี่ยค่ะเราอะสามารถเห็นมันเป็นก้อนก้อนหนึ่งแล้วย้ายมันอะไปแปะที่เรื่องอะไรก็ได้หรือไปแปะที่ใครก็ได้
ค่ะ
เราลองคิดดูสิคะ ครูพูดอยู่เสมอเลยว่าโอ้โหเนี่ยถ้ามนุษย์ทั้งโลกนะรู้วิธีการจัดการความหวามของตัวเองเนี่ยว่าเราอ่ะจะย้ายความรู้สึกเนี้ยไปแปะที่ไหนก็ได้ที่มันดีกับชีวิตเราอ่ะพวกเราลองฝึกดูนะคะเมื่อไหร่ที่มีความรู้สึกหวามขึ้นมาค่ะลองเห็นว่าเออไอความรู้สึกนี้มันก็สนุกดีแล้วก็ไม่ต้องให้มันนะคะลากเราไปทำอะไรที่จะทำร้ายชีวิตเรา
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ชีวิตของคนเราอะค่ะเยอะมากที่ปล่อยให้เอาความรู้สึกอะมาเป็นสิ่งที่ลากเราไปทำสิ่งที่ไม่ดีกับชีวิตของตัวเอง
ให้ความรู้สึกนำชีวิตเรา
ใช่ค่ะ เรียกว่าเป็นเอ่อเวทนา oriented นะคะ
<laughs> ค่ะ
ถ้าจากวันนี้เป็นต้นไปอ่ะพวกเราอ่ะเห็นความรู้สึกนี้เกิดคุณคิดถึงใครรักใครหรือรู้สึกหวามกับใครอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ชื่นชอบมันมีความสุขกับมันได้ว่าจริงๆแล้วอ่ะพอเรามองให้ทะลุอ่ะเราแค่ฟินกับการได้รู้สึกแบบนี้
อืม ค่ะ
แล้วในความเป็นจริงอ่ะใจเรานะคะมันจะขึ้นวิถีที่จะหาว่าคิดถึงเรื่องอะไรดีจะหวามเรื่องอะไรดีอยากมีความสุขอย่างนี้ดีคุณก็ดีใจไปเลยที่ได้มีความรู้สึกคิดถึงหลายคนไม่ได้หวามมาหลายปีแล้วครูก็ขออวยพรให้ได้หวามบ้างนะคะ
ค่ะ อา ค่ะ
แต่คราวนี้ค่ะเรื่องราวของคนที่รักคนมีเจ้าของอะค่ะ
ค่ะ
เราอะเอ่อจะต้องเริ่มโฟกัสเห็นภาพตัวเองว่าจากวันนี้ไปอะมีคนที่มารักเราแล้วก็ทุ่มเทชีวิตเพื่อเราไม่มีเจ้าของ
อืม
ไม่ต้องพูดว่าไม่มีคือเขาเป็นอิสระแล้วก็พร้อมที่จะเดินเคียงคู่ไปกับเรา
ค่ะ
อย่างยาวนานลึกซึ้งภาพในหัวของเราอะค่ะถ้าเกิดคุณผู้ฟังอะค่ะคิดซ้ำๆว่าเราจะต้องเจอแต่คนมีเจ้าของเราก็จะมีระบบที่อยู่ในหัวเราชื่ออาร์
อืม
เอ เอส นะคะ Reticular Activating System หรือ
ค่ะ
Radar ชนิดหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ในเซลล์จิตใต้สำนึกของเราในเซลล์สมองของเราอะค่ะที่จะไปจับเลยเจอคนมีเจ้าของปุ๊บจับเลยคุณผู้ฟังสังเกตไหมคะสมมุติว่าท่านไหนเนี่ยมักจะโดนคนยืมเงินเวลาใครจะมายืมเงินปุ๊บก็จะพุ่งมาที่เรา
ค่ะ
ใครมักจะโดนคนหลอกเวลาใครจะมาหลอกปุ๊บก็พุ่งมาที่เรา
เพราะเราคิดแบบนั้นอยู่ รซ้ำ
ใช่ค่ะซ้ำๆทำให้ทุกๆอนูเซลล์ของตัวเราร่างกายชีวิตจิตใจจิตวิญญาณของเราอะค่ะมันเหมือนเป็นสิ่งที่จ่อเข้าไปกับเรื่องราวเหล่านั้น
ๆ ใช่ไหมคะ? ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ฟังก็จะต้องเริ่มย้ายวิถีแต่การย้ายวิถีอะค่ะมันจะเหมือนกับแม่น้ำ
อืม ค่ะ
เวลาที่เราจะเปลี่ยนคอร์สของแม่น้ำเส้นทางอะค่ะมันจะต้องคิดด้านใหม่ซ้ำๆเหมือนที่คุณผู้ฟังหลายท่านอาจจะสงสัยว่าโหเรื่องราวที่มาฟังครูอ้อยกับพี่อุ้ยเล่าทุกคืนวันศุกร์อะมันเหมือนมหัศจรรย์หรือปาฏิหาริย์มันจะง่ายอย่างนั้นเลยเหรอ
ค่ะ ค่ะ ใช่ แล้วมันเกิดขึ้นเร็ว ย ขนาดนั้นเลยเหรอ?
ค่ะ ใช่ค่ะครูก็ขอยืนยันนะคะว่ามันง่ายเท่าที่คุณคิดว่ามันง่าย
อืม
มันเร็วเท่าที่คุณคิดว่ามันเร็วแต่โดยส่วนใหญ่อะค่ะคนปกติเนี่ยในใช้ชีวิตอะเราจะชินกับการมองเห็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วใจของเราก็จะ
ค่ะ ค่ะ
ย้อมไปตามสถานการณ์ว่านี่ไงมันยากมันยากมันยาก
ค่ะ
มีแต่คนจนเต็มไปหมดเลย มีแต่ความรักที่แย่ๆ
ค่ะอา
แต่คนที่มาคุยอะค่ะ ครูอ้อยอะทำให้เขามองทะลุสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ไปเห็นความจริงแท้ว่าในโลกเนี้ยมีความรักที่ดีงาม มีความมั่งคั่ง มีอะไรก็ได้ที่คุณต้องการทำมีและเป็น
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเมื่อคุณได้มันแล้วอาจจะแบ่งปัน มีคนเขียนถาม เอส เอ็ม เอส ไว้ตั้งแต่เมื่อทุกๆอาทิตย์เลยนะคะครูเพิ่งจะมาเห็น
<chuckles> ค่ะ
เพราะดู
<chuckles>
เอส เอ็ม เอส เยอะมากไม่ทันว่าถามครูเรื่องหุ้นนะคะ
<chuckles>
หุ้นก็เหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดว่าเราอะค่ะรู้ว่าพื้นฐานของตัวเนี้ยมีโครงสร้างที่ดี
ค่ะ อืม
เราอะค่ะจะต้องมองทะลุสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นว่ามันอาจจะแบบถูกเขย่าลงไปลงแรงหรืออะไรก็ตามเนี่ย
อืม
มันก็จะกลับขึ้นมาในจุดที่สูงสุดกว่าเดิมเสมอ
ค่ะ
ในการลงทุนอะไรก็ตามในชีวิตนะคะมันจะมีช่วงวัดใจว่า
ค่ะ
คุณแข็งแกร่งพอหรือเปล่า
ค่ะอา
อันนี้เฉพาะสิ่งที่คุณรู้ว่ามันจะดีนะคะ แต่ถ้าสิ่งที่คุณรู้ว่าคุณไม่รู้จักมันเลย
ค่ะ
คุณไม่รู้ว่ามันจะดีหรือเปล่า อันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ที่จะต้องถอยให้เร็ว
<chuckles>
ถ้าคุณคิดว่าจะลงมือเสี่ยง คุณก็จะต้องรู้ว่าคุณกำลังเสี่ยงกับบางอย่าง เข้าเร็วแล้วก็ออกให้เร็วที่สุด
ค่ะ
แต่ถ้าสิ่งไหนที่คุณรู้ว่ามันเป็นการลงทุนแห่งชีวิตอะค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแฟน ความรัก หุ้น การทำธุรกิจอะเราจะต้องมองข้าม มองทะลุสถานการณ์ที่อาจจะดูยุ่งยากเพียงแค่เบื้องหน้า
ค่ะ ค่ะ
ลงไปเห็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่รออยู่ตรงนั้น วันนี้ค่ะครูมีตัวอย่าง
ค่ะ
สาวออฟฟิศที่ยอดเยี่ยมมากนะคะ
อืม
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราหลายคนที่อาจจะคิดว่า เออ เราเคยใช้ชีวิตมาแบบ ไม่รู้ว่าเรารักอะไร
ค่ะ
ชอบอะไร ไม่รู้ว่าเราเก่งอะไร แต่เรารู้ว่าเราเป็นคนดีซื่อสัตย์
ค่ะ
แล้วก็ตั้งใจที่จะทำสิ่งดีๆให้โลกนี้
ค่ะ
ครูแน่ใจเลยว่าพวกเราหลายคนที่นั่งฟังอยู่
หลายคนที่ฟังอยู่ใช่ค่ะก็นั่นนี่ฉันนี่นา <chuckles>
คิดอยู่ใช่ไหมคะว่า ฉันเลยค่ะ ฉันแบบเราเป็นคนดีซื่อสัตย์รักที่จะทำสิ่งดีๆในโลก
ค่ะ
แต่เราไม่แน่ใจว่าเรารักอะไร
ค่ะ
เราทำงานออฟฟิศนี้เพราะว่าบังเอิญเรียนจบที่นี่ บังเอิญเอ็นติดที่นี่
ค่ะ ค่ะ
บังเอิญ เพื่อนพี่ฝากให้ที่นี่
ค่ะ
แล้วก็ทำมาเรื่อยๆจนวันหนึ่ง สิ่งที่เราทำมันกัดกินจิตวิญญาณของเรา เราก็ไม่เจอรักแท้
ค่ะ
ไม่เจองานที่เป็นความหมายแห่งชีวิต มีคนคนหนึ่งนะคะ หลุดออกมาจากกรอบอันนั้นได้
ค่ะ
สิ่งที่ครูอยากให้พวกเราฟังก็เพราะว่าถ้าหนึ่งคนทำได้ อีกล้านคนก็ทำได้ ถ้าหนึ่งคนตื่นนะคะ ล้านคนก็เปลี่ยนได้ วันนี้ขอเชิญพบกับ
ค่ะ
คุณเปิ้ลนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณเปิ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณ
ลนั่งอยู่แล้วสวัสดี
สวัสดีค่
เปิ้ลค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ะสวัสดีค่ะ
ค่ะเสียงหวานด้วยค่ะไม่ใช่ไม่ใช่แค่ <chuckles> ไม่ใช่แค่มีดูมีความสุขมากอะไร
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ใช่ใช่
อย่างเงี้ยนะคะ
คุณเปิ้ลช่วยเล่าเรื่องในชีวิตของตัวเองในอดีตตอนที่เป็นสาวออฟฟิศที่ผ่านมาหน่อยได้ไหมคะ
<laughs>
ก่อนที่จะมาเป็นผู้บริหารระดับสูงในวันนี้นะคะ
ค่ะ อืม
ได้ค่ะก็คือก่อนก่อนหน้าที่มาเจอครูอะค่ะคือเปิ้ลอ่ะจะไม่มั่นใจในตัวเองแล้วก็เอ่อเรียน จบกลับมาจากอังกฤษก็จริงอะค่ะแต่ว่าเราเลือกที่จะไปทำงานในบริษัทเล็กๆคือเอ่อพอดีเจ้าของบริษัทเป็นเพื่อนกับพี่ชายด้วยอะค่ะแล้วเอ่อก็คิดว่าตรงนั้นแหละเหมาะกับเราแล้วเราก็ไปทำ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
แล้วเราทำไปเรื่อยๆอะค่ะปรากฏว่าเรารู้สึกเลยว่าจริงๆแล้วเราลึกๆแล้วเราน่าจะทำอะไรได้เยอะกว่านี้แต่ว่าด้วยความที่เราไม่มั่นใจแล้วเราก็รู้สึกว่าตัวเล็กแล้วก็
อืม ค่ะ
สวนทางกันนะคะหมายถึงว่าเราอายุมากขึ้นอะแต่ศักยภาพเราเรารู้สึกว่ามันลดลงอะค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ อา ค่ะ อา คือตอนที่ทำงานออฟฟิศเนี่ย ก็หมายความว่า คือทำงานทุกวันเข้างานตาม ตามเวลาของออฟฟิศ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หน้าหน้าที่รับผิดชอบเราล่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะหน้าที่รับผิดชอบเราก็ก็มีอยู่แค่นั้นน่ะค่ะพี่อุ้ยเราคือนั่งทำไปหกปีอะคือหลับตาเราก็รู้แล้วว่าเช้ามาเราทำนี้นี้จบแล้วก็มีเวลาเหลือเฟือเลยด้วยซ้ำแล้วก็เราก็ไม่ไม่เอ่อเขาเรียกอะไรไม่ไม่ไม่รู้ว่าจะพัฒนาตัวเองยังไงไม่รู้จะออกจากกรอบตรงนั้นยังไงแล้วก็เอ่อได้เงินเดือนเท่านี้เราคิดว่าเราก็โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันลึกๆแล้วเรารู้แล้วมันมันไม่โอเคอะค่ะพี่อุ้ยแล้วเราก็จะแบบว่า
อาค่ะ ค่ะ อา ค่ะ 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 อา ค่ะ อืมอืม
อยู่อย่างนั้นแต่ว่าอยากออกแต่ไม่รู้จะออกยังไงอย่างเงี้ยค่ะพี่อุ้ยค่ะ
ค่ะค่ะเหมือนกับว่าเราอยากทำอะไรให้ดีขึ้นกับตัวเรา อยากมีอะไรที่มากขึ้น อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ไม่รู้จะทำยังไง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าเราด้วยความที่เราเราคิดว่าเราเราเราได้แค่นี้แค่นี้ก็พอแล้วเราอยู่แบบอย่างนี้
เออ ค่ะ ค่ะ อืม
เหมือนชีวิตมันอยู่ในคุกอย่างเงี้ยค่ะแล้วคืออยากออกแต่ออกไม่ได้เราเรา
ค่ะ อืม
เราเอ่อคือมีข้าวกินมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ใช่แบบที่เราอยากจะได้อยากจะ
อา
คุณผู้
เป็นอย่าง
แล้วจุด
ฟังน่า
เงี้ยค่ะ
เปลี่ยนล่ะ
จะเป็นเยอะนะคะเป็นมีชีวิตที่ปลอดภัยใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ อุ๊ยว่า สาวสาวออฟฟิศหรือหนุ่มออฟฟิศทั้งหลายน่าจะแบบว่าตอนนี้หูผึ่งเลยค่ะครูคะ
ใช่ค่ะ เป็นเยอะคือมีชีวิตที่ปลอดภัย คือมีเงินผ่อนคอนโดหรืออาจจะมีเงินเช่าอพาร์ตเมนต์
ค่ะ ค่ะ
มีข้าวกินมีเงินกินข้าวอยู่ในงานที่ปลอดภัย
อืม
ทำไปได้เรื่อยๆ
ค่ะ
อาจจะมีเงินเดือนสักหลายหมื่นเหมือนกัน แต่ว่าไม่มีความสุข
ค่ะ
แล้วก็เหมือนอยู่ในคุกแบบที่เปิ้ลว่ามันเป็น comfort zone นะคะ
มันเหมือนลืมตาตื่นมารู้เลยว่าเดี๋ยวจะต้องไปทำอะไร
จะทำอะไรแล้วชีวิตคนเราอะค่ะ เราจะใช้ชีวิตอยู่แบบนั้นไปอีกนานแค่ไหน ที่จะทำสิ่งที่แค่หาเลี้ยงร่างกายใช้ชีวิตแล้วได้เงินเดือน
ค่ะค่ะ
แล้วก็จบใช้หมดพอดีสิ้นเดือนเสียด้วยซ้ำ
ค่ะ ค่ะ
ในชีวิตคนน่ะค่ะ มันมีสิ่งที่คุณทำเพื่อทำมาหาเลี้ยงชีพ
ค่ะ
หรือทำเป็นอาชีพ หรือทำเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราเกิดมาเพื่อจะทำ
ค่ะ
ครูอ้อยอะค่ะ อยากสนับสนุนให้ทุกคนนะคะ ทำสิ่งที่เราทำตอนนี้อย่างมหัศจรรย์ที่สุด เพื่อที่คุณนะคะจะได้มีโอกาสทำในสิ่งที่เราอะเกิดมาเพื่อที่จะทำ เป็นความหมายของการดำรงอยู่ของชีวิตเรา
ค่ะ
แล้วยังไงต่ออีกคะเปิ้ล
อาจุดเปลี่ยนอยู่ตรงไหนคะคุณเปิ้ล
อ๋อจุดเปลี่ยนใช่ไหมคะก็พอดีเปิ้ลเป็นแฟนอ่านหนังสือของครูมากแล้วเปิ้ลก็รู้สึกว่าอุ้ยหนังสือครูอะดีจังเลยเราเปิ้ลรู้สึกว่าเฮ้ยมัน
ค่ะ อา
เป็นอะไรที่แนวทางในการที่เราจะใช้ชีวิตอะค่ะ
ค่ะ
แล้วเอ่อก็ได้ไปลงเรียนกับครูอะค่ะ
ค่ะ
แล้วพอได้ไปลงเรียนกับครูปุ๊บเนี่ยค่ะแล้วคือเราก็ได้เห็นเอ่อเอ่อได้ย้อนกลับไปอดีตอะค่ะได้เห็นเอ่อปมในชีวิตของเรา
ค่ะ
ว่าเออเราโกรธพ่อเราโกรธแม่
อืมอืม
ที่ตอนนั้นเอ่อแม่ทำธุรกิจก็ไม่ประสบความสำเร็จแล้ว
ค่ะ
พ่อก็ไม่ได้ลุกขึ้นมาช่วยเหลือแม่เลยไม่ไม่ได้ลุกขึ้นมาแบบทำงานไม่ได้เป็นฮีโร่ให้กับเราเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วเรารู้สึกว่าเราโกรธป๊ากับม้ามากอย่างเงี้ยค่ะ
อา ค่ะ ค่ะ อืมอืมอืม
ตอนนั้นทำให้เปิ้ลน่ะ เอ่อ เห็นว่าทุกอย่างมันยากไปหมด การได้เงินยาก เพราะเราเห็นจากแม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือแม่เปิ้ลทำธุรกิจแล้วไม่ประสบความสำเร็จแล้วเปิ้ลรู้สึกเลยว่าโอ้โฮกว่าเราจะประสบความสำเร็จมันต้องผ่านความยากลำบากทำให้เปิ้ลอยู่ในกรอบที่ว่าอะไรมันก็ยากไปหมดทำอะไรมันก็ยากไปหมดจะประสบความสำเร็จมันก็ต้องยากไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อา ค่ะ อืมอืม เราถึงเลือกที่จะแบบว่าอยู่ออฟฟิศแล้วกัน
อืม
ทำ ทำไป
ใช่
ใช
วันๆ
่ค่ะ
คุณผู้ฟังหลายคนเป็น
อืม
ใช่ค่ะ
อา
ไหมคะ เวลาที่เราคิดเห็นคนอื่นเขาสำเร็จ เราจะรู้สึกว่ามันสำหรับคนอื่นแหละ แต่มันไม่ใช่สำหรับฉันหรอก
อา ๆอืม
จะทำอะไรก็รู้สึกว่ามันยาก แล้วมีคำที่ติดปากว่ายากกับทำไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะ เปิ้ลก็เคยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะทำไม่ได้เนี่ยน่าจะมาจากฝั่งป๊ามากกว่าเพราะป๊าก็จะแบบก็รู้แค่นี้อะทำแค่เนี้ยอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ไม่รู้ว่าจะทำยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็จะติดมา
อืม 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 ค่ะค่ะ ค่ะ
ส่วนม้าเนี่ยก็จะเห็นว่าโอ้โฮมันยากมากที่จะประสบความสำเร็จก็กลายเป็นกรงขังให้เปิ้ลขังอยู่ใน
ค่ะค่ะ
comfort zone ก็ไม่กล้าทำอะไร
ค่ะ
ซึ่งมันทรมานแล้วเจ็บปวดมาก
เออ ใช
แล้วเปิ้ลกลับ่ไปเจออะไรคะ
ค่ะ
ค่ะเปิ้ลก็เอ่อกลับเอ่อกลับไปเข้าเข้าใจม้าอะค่ะว่าเออจริงๆแล้วที่เขาทำเนี่ยเขาพยายามที่จะทำให้ชีวิตเราอะดีที่สุดอะค่ะ
ค่ะค่ะ อา
แล้วส่วนป๊าอะค่ะคือคือเขาโตมาแบบสบายอะค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาทำได้ดีที่สุดก็คือแค่นั้นจริงๆอะค่ะแต่ว่าไม่ใช่ว่าเขาไม่รักเราอะค่ะเขารักเราแล้วเขาก็อยากให้ชีวิตเราได้ดีอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ กลับไปเข้าใจ
กลับไปเข้าใจอะค่ะกลับไปเห็นน่ะค่ะแล้ว
อา คือป๊ากับม้าก็ ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่เราเข้าใจใหม่เหรอคะอืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเรามีมุมมองที่เราเข้าใจใหม่ว่าเออเขาทั้งสองคนน่ะรักเราแล้วอยากให้ชีวิตเราได้ดีอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ แล้วหลังจากนั้นล่ะคะคุณเปิ้ลเป็นยังไง?
แล้วหลังจากนั้นพอพอเปิ้ลเข้าใจป๊าให้อภัยป๊าให้อภัยม้าเสร็จอะค่ะพี่อุ้ยเปิ้ลก็ออกมาหางานน่ะค่ะก็ได้ในตำแหน่งงานที่แบบใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเป็นผู้บริหารของบริษัทอะค่ะเงินเดือนเปิ้ลได้มากขึ้นกว่าเดิมสองเท่าแล้วเปิ้ลก็รู้สึกว่าเปิ้ลทุ่มเทกับงานแล้วเปิ้ลชอบงานนี้เปิ้ลอยากทำงานให้ได้ดีอย่างเงี้ยค่ะพี่อุ้ย
ค่ะ ค่ะ อา อา ค่ะ ค่ะ ค่ะอะฮะ ค่ะ
คุณผู้ฟังลองคิดดูนะคะ ถ้าคุณเคยมีเงินเดือน เจ็ดหมื่น แล้วกลายเป็น
ค่ะ
แสนสี่
อา
ภายในพริบตาเดียว
อืม
จากการที่คุณน่ะแค่เชื่อในศักยภาพของตัวเอง เชื่อว่าคุณเป็นคนดีซื่อสัตย์ แล้วคุณทำอะไรก็ได้ก็สำเร็จ
ค่ะ
เจ็ดหมื่น เป็น แสนสี่ หรือว่าจะแสนหนึ่งเป็น สองแสนก็ตามนะคะ
อา
แล้วคุณได้ทำบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่ตื่นมาปุ๊บแล้วหลับตาก็ทำได้เลย คุณสนุก
ค่ะ
คุณต้องท้าทายตัวเองแล้วพัฒนาตัวเองทุกวัน
อืม
มันยอดเยี่ยมมากใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะครูเพราะว่าเป็นงานที่ที่เปิ้ลก็แบบไม่คิดไม่ฝันด้วยอะค่ะแต่เราแต่เราเห็นภาพชัดว่าเราอยากทำงานแบบอย่างนี้เรารู้ว่าแบบเนี้ยแหละที่เรา
ค่ะ ค่ะ อา อา ค่ะ
มี skill ในการที่จะพัฒนาไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็สามารถที่จะหางานได้อะค่ะค่ะ
ค่ะเออ ค่ะ เราก็ทำได้
วิธีการนะคะ เปิ้ลกำลังพูดถึงวิธีการที่คุณผู้ฟังอ่ะจะได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ก็คือการ
ค่ะ
เห็นภาพให้มันชัดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเห็นภาพชัดเปิ้ลเขียนไว้เลยค่ะเปิ้ลอยากทำงานที่ตึกแบบไหนเอ่อเงินเดือนประมาณนี้ได้ตำแหน่งแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะพี่อุ้ย
ค่ะ อา ค่ะ อา ค่ะ อา ค่ะ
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 เรื่องนี้ค่ะมีความสำคัญมากค่ะก็คือว่าสมมติว่าคุณผู้ฟังเอ่อเล่นกอล์ฟใช่ไหมคะ
โอ้ ค่ะครู
จะตีลูกอะไปทางทิศไหนอะค่ะ เราอะจะต้องมีความแม่นยำที่จะเล็งไปทางด้านนั้น
ใช่ค่ะ
ปัจจุบันเนี้ยค่ะมีคนเยอะมากที่ไม่เคยเล็งเป้าหมายของตัวชีวิตตัวเองอะไปที่ไหนเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เปิ้ลบอกค่ะคือหนึ่งตั้งเป้าหมายว่าจะเล็ง
ค่ะ ค่ะ
ลูกกอล์ฟของตัวเองหรือชีวิตเราอะไปทางไหน
อา ไปอืม
แล้วทำให้ทุกๆวันการกระทำคำพูดแม้กระทั่ง posture ท่าทางของเราอะค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นตามนั้น สมมุติว่าวันนี้คุณผู้ฟังรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันเป็นพนักงานออฟฟิศนะ ฉันเพิ่งเงินเดือน
อืมอืม
สามหมื่นเอง แล้วฉันอะไม่ชอบงานของฉัน แต่ถ้าคุณผู้ฟังอะค่ะ แต่งกายหรือมีท่าทางท่าทีการพูดอะแบบคนแบบเดิม คุณผู้ฟังก็จะได้งานแบบเดิม
ค่ะ
แต่ถ้าคุณผู้ฟังอะอยากเห็นแบบคุณเปิ้ลใช่ไหมคะ ที่จะเคลื่อนจากจะกี่หมื่นก็ตามเป็นหลักแสน คุณผู้ฟังก็จะต้องเริ่มมีท่าที กระบวนการความคิด ความรู้สึก
ค่ะ
การแต่งกายทั้งหมดอะค่ะ ที่จะนำเสนอออกมาให้เป็นในแนวทางนั้น
ค่ะ
ตั้งแต่วันนี้เลย
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าคุณผู้ฟังบอกว่ารอให้ฉันได้งานที่ฉันต้องการก่อน แล้วฉันถึงจะทำงานเก่ง
อืมแล้วฉันค่อยอืม
แล้วฉันถึงค่อยเป็นแบบนั้น
ค่ะ
คุณผู้ฟังจะต้องเริ่มเป็นแบบนั้นวันนี้เลยใช่ค่ะ
ตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ
แล้วก็ทำงานของเราอะค่ะ ทุกอย่างที่สามารถทำให้เสร็จวันนี้ ตั้งแต่วันนี้เลย
อืม
รับฝีมือของเรา วิธีการคิดการพูดการกระทำของเราอะ ตั้งแต่วันนี้เลย
ค่ะ
คุณผู้ฟังอาจจะคิดว่า เออ ฉันจะต้องอ่อนยอมคนอื่น ยอมไปเรื่อยๆหรือเปล่า ครูอ้อยขอเน้นนะคะ เราอะค่ะจะต้องมีความชัดเจนในชีวิต
ค่ะ
ถ้าคุณผู้ฟังรู้สึกว่า เออ ฉันอยู่ในพื้นที่ที่โดนคนกระทืบเหยียบย่ำมานาน แล้วฉันน่ะต้องอ่อนน้อม หรือว่าต้อง be nice เป็นคนที่ยอมคนอื่นไปเรื่อยๆ มันไม่ได้หมายความอย่างนั้นค่ะ การเป็นคนดีไม่ได้แปลว่าจะต้องยอมคนไปเรื่อยๆ
ค่ะ
การเป็นคนดีแปลว่าคุณทำในสิ่งที่ดีแล้วคุณน่ะชัดเจนในสิ่งที่คุณต้องการ คุณบอกเขาไปตรงๆว่าคุณต้องการอะไร
ค่ะ ค่ะ
ได้หรือไม่ได้คุณก็วางใจลงตรงนั้นนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นค่ะ จุดเริ่มต้นสำหรับ เอ่อ หลายคนที่อยากจะก้าวออกมาจาก comfort zone นะคะ คือทำงานที่จำเป็นต้องทำในวันนั้นให้สำเร็จ
ค่ะ
มีความชัดเจนในตัวเอง ตั้งเป้าหมายอย่างลงรายละเอียดให้เห็นภาพชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
แล้วเคลื่อนการกระทำความคิดคำพูดเราให้เป็นตามนั้นเลย
ค่ะ แบบกำลังสนุกเลยนะคะ แต่อีกแป๊บหนึ่งนะคะ ขอเวลาพักกันครู่เดียว เดี๋ยวกลับมาฟังเรื่องของคุณเปิ้ลกับฟังหลักการของครูอ้อยที่ชี้ให้เห็นชัดๆเลยว่าเราควรจะต้องทำอะไร แป๊บเดียวค่ะ คุณอยู่กับ Love Compass นะคะ ที่นี่ Love Radio หนึ่งศูนย์สี่จุดห้า ค่ะ เรากำลังฟังเรื่องราวของคุณเปิ้ลนะคะ ที่การอยู่กับงานประจำทุกวันเป็นสาวออฟฟิศและวันนี้มาถึงก้าวออกมาจากจุดเดิมที่เป็นจุดที่เราเรียกว่า ถึงจุดอิ่มตัวละใช่ไหมคะตอนนี้ชีวิตเปลี่ยนไป
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เปลี่ยนไปเยอะมากค่ะ
หลังจากที่เราตั้งเป้าหมายอย่างที่ครูบอกเมื่อเมื่อสักครู่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะว่าเราต้องเห็นภาพให้ชัดคุณเปิ้ลนี่ใช้จดลงเลยใช่ไหมคะเห็น detail เลยว่าอยากทำงานตึกแบบไหนยังไง
ใช่ค่ะ ใช่เพราะครูครูอ้อยเคยบอกเปิ้ลว่าให้เปิ้ลรู้จักเขียน
ค่ะ
soulmate ในด้านการงาน soulmate เจ้านาย
ค่ะ อ่า
soulmate เอ่อแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเปิ้ลก็มีสมุดเล่มหนึ่งเปิ้ลก็ไปเขียนเขียนเขียนว่าสเปคแต่ละอย่างเนี่ยเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่า อ่า คุณผู้ฟังกำลังแบบเริ่มหาสมุดแล้วค่ะคุณเปิ้ลบอกเลย
ใช่
<laughs>
ค่ะว่าจดอะไรบ้าง
ใช่ค่ะต้องต้องเขียนออกมานะคะเพราะว่าเวลาที่เราอะค่ะคิดมันอยู่ในหัวมันไม่ได้ถูกเรียบเรียงออกมา
ค่ะ ใช่ค่ะ
การประสบความสำเร็จในสิ่งต่างๆอะจำเป็นมากเลยค่ะที่จะเขียนมันออกมาเขียนภาพให้ชัดว่าเราเอ่ออยากมีบ้านแบบไหน
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลูกศิษย์ครูอ้อยอะค่ะครูอ้อยจะให้ทำ
ค่ะ
vision board เสมอในเวลาพลังงานที่ดีนะคะแล้วสิ่งที่มหัศจรรย์ก็คือแต่ละคนที่ทำ
ใช่ค่ะ ค่ะ
vision board ในเวลาที่พลังงานที่ดีอะค่ะเขาได้แบบนั้นได้
ค่ะ
ความรักแบบนั้นได้เอ่อเพื่อนได้งานแบบนั้น
อ่า ค่ะ
แล้วที่ยอดเยี่ยมไปกว่านั้นคุณผู้ฟังอ่ะฟังเรื่องราวว่าคุณเปิ้ลก้าวออกจาก
ค่ะ
comfort zone จาก
ค่ะ
พนักงานออฟฟิศใช่ไหมคะ
ค่ะ
ขึ้นมาเป็นผู้บริหารระดับสูงเงินเดือนเป็นแสนนะคะแต่นั่นนะคะยังไม่ใช่แค่เพียงแค่นั้นที่ยอดเยี่ยมกว่านั้นอีกคืออะไรคะ
ค่ะ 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 อ่ะเบิร์เล่าเลยค่ะตื่นเต้นอยากรู้แล้ว
<laughs> ที่ยอด <laughs> ที่ยอดเยี่ยมกว่านั้นก็คือเปิ้ลมีแฟนที่เขารักเรามากๆจากที่เมื่อก่อนเปิ้ลไม่เคยมีแฟนเป็นตัวเป็นตนเลยอะค่ะพี่อุ้ยค่ะก็คือเหมือนเราพอเราเข้าใจภาพในอดีตเราแล้วใช่ไหมคะเราก็อนุญาตตัวเองอะค่ะให้ปรากฏว่าตอนนี้คืองานก็ดีแฟนก็ดีมิติภาพต่างๆเงินก็ดีอย่างเงี้ยค่ะมันดีทุกๆมิติเลยอะค่ะพี่อุ้ยค่ะ
ค่ะ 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 อ่า ค่ะ ค่ะค่ะอ่า ค่ะ แบบเขียนด้วยหรือเปล่าคะว่าว่าอยากได้แฟนแบบไหนเออต้องต้องบอกก่อนนะเออ
เขียนค่ะแฟนเปิ้ลก็เขียนใช่ค่ะเปิ้ลก็จะเขียนว่าเออเป็นต้องเป็นคนสูงนะคะจะต้องเป็นนักเรียนครูอ้อย
ค่ะ อ่า
ต้องเป็นนักเรียนเจ็ดวันด้วยนะคะพี่อุ้ย
เออ <laughs> คือต้องเน้นนะเป็นนักเรียนเจ็ดวัน
ใช่ใช่แล้วก็ต้องรักแล้วดูแลเราแล้วก็ต้องรักครูอ้อยรักการปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ
ค่ะ ค่ะอ่า
คือทุกอย่างตอนนี้คือเขาเป็นอย่างนั้นเลย
แล้วเป็นอย่างนั้นหมดเลยทุกข้อเลย
ใช่ค่ะพี่อุ้ย
ที่สำคัญคือหล่อมากนะคะ
ว้าว อืม
หล่อในระดับว่าเป็นผู้บริหาร
อยากให้วิทยุมีภาพดัง
ใช่ค่ะเป็นผู้บริหารองค์กร
<laughs> ไม่ ไม่สามารถเห็นได้
ใช่
ไม่งั้นเราก็แค่อธิบายให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะคะแต่ว่าอิจฉามากค่ะคือนักเรียนเข็มทิศทั้งห้องอะค่ะอิจฉาคุณเปิ้ลหมดเอางี้ดีกว่า
ค่ะ ค่ะ คือหล่อมากแล้วก็เป็นผู้บริหารระดับสูงขององค์กรนะคะเป็นนักเรียนนอกเรียนจบจากเอ่อที่อเมริกา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีจิตใจที่ดีมากๆนะคะเอ่อ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญก็คือว่ารักแล้วก็ดูแลเปิ้ลนะคะ
อืม
เอ่อเวลาที่คุณเปิ้ลเขาโพสต์ Facebook เนี่ยทุกคนจะอิจฉามากว่าเช้าวันนี้แฟนแกะลิ้นจี่นะคะปอกให้แล้วแกะเมล็ดแช่ตู้เย็นรอไว้
ค่ะ เออ เห็นไหมเห็นไหมคะคุณคุณผู้ฟังคะที่ที่ฉันบอกว่านักเรียนทั้งห้องเนี่ยอิจฉาคุณเปิ้ลเนี่ยไม่ได้ไกลไปจากความจริงเลย
แล้วเวลามาเรียนนะคะก็คือปูปูที่นอนให้พับผ้าห่มให้อย่างเรียบร้อยจัดหมอนทำทุกสิ่งทุกอย่างคุณผู้ฟังคิดดูนะคะว่าถ้าในอดีตเราเคยคิดว่าผู้ชายดีๆไม่มีในโลกอะค่ะแต่วันนี้เราอะได้เห็นกันทุกทุกวันศุกร์เลยนะคะว่าแต่ละคนอะมีแฟนที่รักมากใช่ไหมคะโอ้ย
ค่ะ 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 ค่ะคุณ ค่ะคุณผู้ฟังต้องแบบว่าเตรียมสมุดใหญ่หน่อย <laughs> เขียนไว้รายละเอียด
รายละเอียดค่ะ
อย่างนี้เขียนได้เยอะค่ะคุณเปิ้ลนอกจาก
ได้ก็คือค่ะ
ได้ทุกอย่างที่ตัวเองเขียนคือทุกมิติเลย
ใช่ค่ะทุกมิติเลยอะค่ะแล้วก็แต่อย่างเรื่องแฟนเนี้ยเปิ้ลเป็นเป็นอะไรที่เปิ้ลถือว่าออกจาก
ค่ะ
comfort zone เปิ้ลมากๆเลยนะพี่
ค่ะ
เขาอายุ
อุ้ย
ค่ะ
สามสิบแล้วยังไม่เคยมีแฟนเลยค่ะคุณผู้ฟัง
<laughs> มีตอนใกล้สี่สิบ <laughs> แล้วก็เจอคนที่ที่เรารู้สึกว่าเราอยู่กับเขาแล้วเราเป็นตัวของตัวเราเองมากๆแล้วก็อยู่แล้วสบายใจแล้วเราเข้ากันได้ดีมากเนี้ยค่ะเป็นทั้งเพื่อนทั้งพี่ทั้งแฟนแล้วก็
ค่ะ ค่ะอา ค่ะ ค่ะ อืม
เขาก็อยู่ข้างๆเราตลอดในเวลาที่เราต้องการเขาอย่างเงี้ยค่ะพี่
ค่ะ ค่ะ
มีเคล็ดลับ
อุ้ย
อืม
นะคะคุณผู้ฟังอาจจะคิดว่า
ค่ะครู
โอ้โห มันฟังดูดีมากเลยอะที่จะมีแฟนที่เราเป็นตัวของตัวเองได้รักเรา
ค่ะ ค่ะ
เอาใจเราดูแลเรา
ค่ะ
ยืนเคียงข้างเราทั้งยามสุขยามทุกข์ตลอดเวลา
ค่ะ
วิธีการที่จะให้คนเหล่านั้นนะคะ ปรากฏขึ้นในชีวิตอะค่ะ ก็คือคุณผู้ฟังอะจะต้องทำหน้าที่ของตัวเองอะอย่างเต็มที่ คุณเปิ้ลนะคะจะไปภาวนาอย่างสม่ำเสมอ
ค่ะ
พาคุณแม่ไปภาวนาดูแลครอบครัวอย่างดี
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีวินัยกับตัวเองก็คือว่าพัฒนาตัวเอง ทำให้ตัวเองเคารพตัวเองเพิ่ม
ค่ะ
หางานทำที่ดี ทำให้ตัวเองอ่ะต้องพัฒนาตัวเองเรื่องหน้าที่การงานและวิธีการคิดทุกวัน
อือฮึ ค่ะ
หลักการที่ครูอ้อยพูดเสมอนะคะ เข็มทิศประจำวันก็คือ หนึ่ง รักดูแลครอบครัว สอง รักษาใจในแดนบวก สาม มีเป้าหมายแล้วลงมือทำให้สำเร็จ
ค่ะ
ถ้าคุณผู้ฟังทำเบื้องต้น สาม อย่างเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ความเคารพตัวเองของเราอ่ะจะเพิ่มขึ้น แล้วทำให้สิ่งดีๆที่คู่ควรกับเราอ่ะปรากฏขึ้น
ค่ะ
เราอะค่ะจะได้ในสิ่งที่เราคู่ควร เราไม่ได้ได้ในสิ่งที่เราอยากได้หรือต้องการนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณผู้ฟังอยากได้อะไรอ่ะ คุณผู้ฟังต้องทำตัวเองอ่ะให้คู่ควรหรือเหนือกว่าสิ่งนั้น
อืม ค่ะ
สิ่งที่ดีๆที่เราต้องการอ่ะจึงปรากฏในชีวิต
ค่ะ
หลายท่านอ่ะอาจจะบอกว่าชีวิตไม่ยุติธรรมเลยเนี่ย ฉันเกิดมาจน แฟนก็ไม่มีความรักก็ไม่ดี
อืมอืม
เจอทีไรก็เจอแต่คนแย่ๆ
ค่ะ ค่ะ
อะไรก็ตามที่ปรากฏภายนอกอะค่ะ เป็นภาพสะท้อนของสิ่งที่อยู่ภายในใจของเรา
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณผู้ฟังอยากปรับสถานการณ์ภายนอก คุณผู้ฟังต้องปรับสถานการณ์ภายในใจทันทีเลยเหมือนที่คุณเปิ้ลนะคะ
ภายในค่ะ ค่ะ อา
ปรับจนได้แฟนหล่อดีและรักเธอมากนะคะ แล้วก็ได้งานที่ยอดเยี่ยม
ค่ะ
เพราะว่าเขาอะค่ะทำบุญกุศลอย่างสม่ำเสมอด้วย
ค่ะ
การทำสิ่งที่ดีเป็นบุญกุศลนะคะ
อืม
เป็นสิ่งที่จำเป็นเพราะว่ามันทำให้ใจของเราอะค่ะ
ค่ะ
มีกำลังแล้วก็เชื่อมั่นศรัทธาว่าเมื่อคนดีๆอย่างเราอะทำดีและประสบความสำเร็จอะ
ค่ะ
โลกนี้จะดีเพิ่มขึ้นเราจะช่วยให้โลกนี้ดีขึ้น
ค่ะ อา
จิตใต้สำนึกของเราอะก็จะอนุญาตให้เราอะประสบความสำเร็จมากขึ้นค่ะ
ค่ะค่ะโอ้
ค่ะ
นี่นี่เป็นสิ่งที่คุณเปิ้ลทำสม่ำเสมอด้วยใช่ไหมคะคุณเปิ้ลก็ยังเข้าเรียนในห้องเรียนเข็มทิศ
ใช่ใช่ค่ะ สม่ำเสมอเลยค่ะพี่อุ้ยแล้วก็เปิ้ลเรียนมาตั้งแต่ปีตั้งแต่ครูอ้อยเปิดครั้งแรกเลยอะค่ะทุกวันนี้เปิ้ลมีเวลาว่าก็ยังเรียนอยู่อะค่ะพี่อุ้ยแล้วก็รู้สึกว่าขาดไม่ได้อะค่ะแล้วก็พอเราไปแต่ละครั้งแต่ละครั้งเราก็จะเกิดความเข้าใจอะไรได้ดีขึ้น
ค่ะ อะฮะอา ก็ยังเรียนอยู่ ค่ะ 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 อืมอืม
มากขึ้นทุกครั้งทุกครั้งแล้วก็
ค่ะ
เราได้ขัดเกลาจิตใจตัวเองแล้วก็ได้ไปเข็มทิศภาวนากับครูอ้อยทุกครั้งเลยค่ะเป็นเป้าหมายที่เปิ้ลจะต้องไปให้ได้ทุกครั้งเลยค่ะพี่อุ้ยค่ะ
ค่ะ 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 อา ค่ะ โอ้นี่ก็นี่เป็นเรื่องราวที่ ที่ยอดเยี่ยมมากๆนะคะครูคะเพราะว่าเป็นเรื่องที่อุ้ยคิดว่าคนส่วนใหญ่ด้วยซ้ำไปที่ที่เป็นแบบคล้ายๆคุณเปิ้ลอย่างเงี้ยค่ะก็คือทำงานออฟฟิศอยู่ในตื่นเช้ามาทำงานแล้วก็เย็นกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีรายได้เดือนชนเดือนว่าว่าว่าชีวิตเป็นแบบเนี้ยแล้วก็คิดว่า pattern ของชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละอะไรเงี้ยนะคะแต่วันนี้มันมีทางเลือกมากกว่านั้นใช่ไหมคะครู
โอ้ ใช่ค่ะ คุณผู้ฟังอย่ายอมเด็ดขาดนะคะ
ค่ะ
ที่จะแค่ตื่นขึ้นมาแล้วก็สักแต่ว่าไปทำงาน
ค่ะ
สักแต่ว่าหายใจ
ค่ะ
สักแต่ว่ามีชีวิตอยู่ วันหนึ่งก็จะกลายเป็นสักแต่ว่าตายไป
ค่ะ
โดยที่ไม่ได้ทิ้งอะไรไว้ในโลกใบนี้อะค่ะ
อืมอืม
เราทุกคนนะคะเกิดมาค่ะ เราอะจะต้องเลี้ยงดูทั้งร่างกายใช่ไหมคะ จิตใจอารมณ์ความรู้สึก แล้วก็ต้องเลี้ยงดูจิตวิญญาณของเราด้วย
ค่ะ
ครูกำลังบอกว่าสิ่งที่เรามีอะค่ะ ถ้าคนคนหนึ่งอะคิดแต่จะเลี้ยงกาย คือทำให้ตัวเองได้รับความสะดวกสบายอย่างเดียวอะ ก็จะเป็นชีวิตที่ว่างเปล่าโหวง
ค่ะ
แล้วก็กลวงไร้สาระ
ค่ะ อืม
แต่ถ้าคนคนหนึ่งคิดว่า เออ ฉันจะสนใจแต่ให้ฉันน่ะมีอารมณ์ความสุขเลี้ยงใจอย่างเดียว ให้ฉันมีความสุขสนุกอย่างเดียวอะ ชีวิตก็จะไม่ได้สร้างความหมายอะไรในชีวิต
ค่ะ
หรือถ้าเราบอกว่า
ค่ะ
เออ ฉันเป็นฝ่ายจิตวิญญาณ ฉันจะมีจิตวิญญาณที่ดี แต่อยู่ไปแล้วก็ป่วยไม่สบาย
ค่ะ
ยากจน กลายเป็น loser ที่ทุกคนว่าว่าไหนไปภาวนาแล้วไม่เห็นจะดีเลยอันนั้นก็ไม่ดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ก่อนที่เราจะลาจากกันนะคะ
ค่ะ
ครูอ้อยอยากบอกว่าให้คุณผู้ฟังอะค่ะ เห็นความยอดเยี่ยมในหัวใจของชีวิตเราทุกๆมิติค่ะ
ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะครูอ้อยโอ้โหฝากไว้ทิ้งท้ายดีมากๆเลยวันนี้คงต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเราและขอบคุณครูอ้อยฐิตินาถ ณ พัทลุงค่ะศุกร์หน้า Love Compass กลับมาเจอกับคุณผู้ฟังใหม่นะคะที่นี่ค่ะ Love Radio หนึ่งศูนย์สี่จุดห้า วันนี้ต้องลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ